อ่า สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่มอหินขาวนะครับ โอ้โห อันดับแรกเราก็จะแวะอุดหนุนร้าน
มนัสภูแลนคา
อ่า นี่ครับ โอ้โห
มนัส
อันนี้ปลูกเองเลยใช่ไหมครับนี่
อันรับเพิ่นมาจ้ะ
อ๋อ
เส้นน้องขึ้นมาเนี่ยเรียกป้ามานัดเต็มนี่เลยเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ครับ
เอาตัวนี้ซื้อบักลิ้นฟ้าไปกินกับลาบถึงไหน
หวานดีเด้ หวานดี เนี่ย
มาไกลโพด
มาสื่อไกลผล
อันนี้จะจะมาเอาไปซื้อกับกินกับลาบนั่นนี่
สองถุงครับถุงยังไงครับยี่สิบบาท
โอ้อยู่ในตู้เย็นมีเดี๋ยวเอาไปให้พี่
อ่านี่ครับ มอหินขาวนะครับ
ลิ้นฟ้านะ
ด้านบนเขาบอกว่าก็จะมี
ขายตัวเอง ขายตัวเอง
จุด ไปเที่ยวอีกนะครับ ข้างบน
คือว่าขายช่อง YouTube เจ้าของแล้ว
นะ
เออ
อีกช่องนึง
ขายได้
มันมีหลายช่อง
ขายได้
มีหลายช่อง
ขายได้เงินด้วยเหรอขายได้ตังค์ไหม
ได้
เยอะไหมได้เยอะไหม
สามสี่หมื่นหมดแล้ว
ปาด
แล้วขายได้ไป
ยัง
ผมขายหกแสน
ไปมันก็ได้อยู่กันเลยนะ เอามาเส้นเป็นถึงไหนมันคือเป็นแบบคือเลยอ่ะ
อ่ะ อะไรนะ
หวาน
จับไปครับ
หมายถึงสับปะรด
หมายถึงตาหวาน
ใช่ไหม
โอ้ยยังไม่ลองเลย
ไหน มันก็จะพอดีใช่ไหม
อันเดียวก็บ่ไหวแล้วเนี่ย
มองไม่ค่อยเห็นนะ
ไหนเราจะขึ้นรถตรงไหนนะ
แบบไหนอ่ะ
ถามเหรอกูว่าไปพูดถ้าเบิกต้องซื้อหรอก
เจ้าห้าแตกแน่แต่ว่าเบิร์
เลี้ยวโค้งแค่นี้ก็สิไปเลยมั้ย
น้ำเหนียว
เอ้ยว่า
ไปครับไปไปดูกันครับผม <coughs>
ร้านบ้านหมองนี่ตั้งหลายเท่าแล้วบ่เคยมาถ่ายรูปอย่างเงี้ย
ร้านค้ามีแค่นี้ป่ะ
มีที่กางเต็นท์อยู่ตรงนู้นน่ะ
แต่ก่อนเขาไม่สัมภาษณ์ใหม่ครับ
โอ้
ผมใช้บ้านกันหรอ
โอ้ตัดหญ้าเอาไปให้วัวนะครับ แสดงว่าเขาไม่ให้ให้เข้าไปข้างในใช่ไหมนี่ เหรอ ให้ดูแค่นี้นะ
เอ้าเหรอพี่
ตามเขตเนี่ย
เข้าไปถ่ายรูปได้
ฮะ
ได้
ได้เหรอ
ไม่เห็นมีป้ายบอกว่าห้าม
เข้าไปตรงไหน
ได้
เราลองไปดู
แต่ก่อนไฟเบิร์ดมาไทยเขาที่เห็นสะพานใหม่ดิเป็นสะพานใหม่ขึ้น เขาลื้อออก
อ๋อ แบบขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย
ใช่ ตอนผมมาเนี่ยเขาให้ขึ้นไปอยู่ นี่ก็ให้ขึ้นไปของพี่ฮะ ขึ้นไปเนี่ยเขาให้ขึ้นอยู่ขึ้นได้
คือไง
ขึ้นมาได้ ต้องมีของน้ำ
ลูกพี่ปลาโลกผู้ชายบ่ยากเลยล่ะ
มาขี่
ข้างปลาไหม สายป่าเลยบี สายป่านี่ใส่กระโปรงแบบนี้ยิ่งฉี่ง่าย
เนี่ยมันมามันอยู่เนี่ยก็คือตั้งอยู่สิเนาะ
ไม่ได้ใส่บอดี้สูทมาหรอก
เนาะ
มันแปลกเลย
แต่บอดี้สูทมาไม่มีน้
มนุษย์ต่างดาวเอามาตั้งไหม
บีขึ้นได้อยู่บี
ไม่ได้ใส่บริสุทธิ์มาไม่
บีเนี่ย
ไม่ได้ขี่เรือ
บี มันมี
ขึ้นไปบีขึ้นไป
มันมีทางอยู่มีทางเลย
บีขึ้นไป ขึ้นไปเลย ชุดนี่แหละชุดนี่แหละขึ้นไปเลยพี่โอ๋อยู่ข้างล่าง บีขึ้นไป
มอหินขาว
จินตนาการล้วนๆพี่โอ๋ที่อยู่ข้างล่างบีขึ้นไปเลยพี่
ขึ้นได้ป่ะเดี๋ยว
พี่จะดูต้นทางข้างล่างให้เออบีขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ยูราขึ้น
ขี่คอพี่ก็ได้
อย่าไปอยู่แล้วถึงนี่เลย
กินชาบัว รถขึ้นเขากินชาบัวใหญ่
เขามาถ่ายรูปปริญญาดิ
เมื่อกี้มันสีขาวบ่ค่ะ
ถ่ายรูปกันเถอะเอาอยู่ไหนดี
อ่ะโอเคครับเอาบรรยากาศมาฝากไว้เท่านี้ครับผม เดี๋ยวไปไปไปถ่ายรูปก่อน
รูปรับปริญญา
วิถ้าเราเอามาถ่ายบ้างรับปริญญา
เอาเมียหนูว่าถ่ายรูปว่าเบิ้งแน่พะนะถ่ายรูปกับเมียหนูไหม
ไอ้สารคามผู้หนึ่ง ปอโทษอ่ะต้องสอง